こんにちは
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กับเครื่องแปลภาษาฮะตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะเราก็มาใช้อยู่ชีวิตที่ประเทศญี่ปุ่นประมาณเกือบ10 วันแล้วที่ผมมานะฮะก็คือใช้เครื่องแปลภาษาเครื่องนี้นะฮะในการดำรงชีวิตอยู่นะก็คือพกเครื่องเดียวเที่ยวรอบโลกนั่นเองนะฮะตัวนี้นะข้อดีของเขาคือสามารถแปลถึง119ภาษาทั่วโลกเลยเนาะแค่กดพูดแล้วก็แปลนะฮะข้อดีคือไม่ต้องใช้เน็ตก็สามารถแปลได้นะหรือว่าใส่ซิมมือถือก็ได้นะได้สามระบบเลยหรือว่าใช้ Wi-Fi ก็ได้นะเป็น hotspot Wi-Fi มือถือหรือว่า Wi-Fi จากบ้านหรือว่าโรงแรมก็ได้นะก็สามารถแปลได้แบบออนไลน์ได้เลย119ภาษาทั่วโลกพกเครื่องเดียวเที่ยวรอบโลกนั่นเองนะที่การใช้งานง่ายมากให้แค่กดแล้วก็พูดนะฮะ วันนี้รู้สึกว่าอากาศเริ่มเย็นลงแล้วครับที่14องศาที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
今日はもう涼しくなった感じで、日本は14度。
いいですね
ฟังดูดีนะ
อากาศนะฮะก็คือเย็นลงแล้วนะฮะสมุยเดสอิมาวะสมุยเดส
หนาวมาก ตอนนี้หนาวมาก
ฮะก็คือเราสามารถเลือกภาษาแบบนี้นะจะไปเที่ยวประเทศไหนก็คือเลือกภาษาแล้วกดพูดได้เลยเนาะผมก็พาเครื่องนี้มาเที่ยวได้10 วันแล้วที่โตเกียวนะที่ประเทศญี่ปุ่นนะผมไปโตเกียวไปนาโกย่าแล้วก็ไปทาคายาม่านะ ไปกินเนื้อฮิดะฮะก็คือใช้เครื่องนี้เครื่องเดียวเนาะไปขึ้นเขาก็ได้เพราะว่ามันสามารถใช้งานแบบออฟไลน์เนาะไม่ต้องใช้เน็ตก็ได้เนาะก็คือแปลญี่ปุ่นได้เลยเนาะออฟไลน์ได้17ภาษาหลักๆของโลกนะฮะแล้วก็ออนไลน์นะใส่ซิมนะฮะใส่ซิมได้เนาะ3ระบบเลยออนไลน์ใช้ Wi-Fi ได้139ภาษาทั่วโลกเนาะครอบคลุม193ภาษา193ประเทศทั่วโลกเลยนะครับผมคือครอบคลุมทั่วโลกเลยว่าพวกเครื่องเดียวเครื่องนี้เครื่องเดียวเที่ยวรอบโลกเลยตั้งแต่เข้าตม.มาแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่เนาะ10 วันนะผมก็คือใช้เครื่องนี้เครื่องเดียวนะฮะ ไปไหนมาไหนก็คือใช้เครื่องนี้ได้เลยเนาะเวลาเราเจอแบบเมนูก็กดรูปแบบนี้เนาะแล้วก็เลือกภาษาที่เราจะถ่าย สมมติว่าผมมาอยู่ที่ญี่ปุ่นผมจะถ่ายญี่ปุ่นแบบเนี้ยสมมติว่าเราเห็นป้ายแบบนี้เราอยากรู้ว่าคืออะไรแล้วก็กดถ่ายฮะปุ๊บแบบนี้ กดเขาแปลนะฮะเขาก็จะแปลมาแบบนี้เลยนะ นี่ฮะก็แปลมาแบบนี้เลยนะฮะ ก็ซูมดูได้เลยเนาะ ก็ซูมดูเลยว่าคืออะไรอันนี้ฮะคือโรงแรมนะครับบอกคือโรงแรมโรนะฮะ พี่น้อง ชินจูกุนะฮะนี่นะภาษาญี่ปุ่นนะก็คือแปลแบบนี้เลยเนาะถ่ายรูปแปลภาษาได้ด้วยนะฮะแล้วก็จะเป็นเมนูอาหารหรือว่าป้ายบอกทางป้ายรถเมล์ป้าย ชินคันเซ็นป้ายรถไฟฟ้าได้หมดเลยเนาะการแปลแบบเรียลไทม์ก็คือคุยกันแบบยาวๆได้เลยเนาะหรือว่าฟังออนไลน์ ฟังสัมมนาได้เลยเนาะตัวนี้เชื่อมต่อหูฟังบลูทูธได้เนาะบางคนบอกหูฟังได้หรือเปล่าได้นะครับบลูทูธได้เลยเนาะแล้วก็แปลระหว่างกันได้ถ่ายรูปได้แปลแบบกลุ่มได้เนาะมี2เครื่องพูดคุยละเครื่องก็ได้วิธีการใช้งานง่ายมากๆนะแค่เราเข้าไปเราก็เลือกภาษาที่เราจะคุยด้วยนะฮะสมมติว่าเราเจอคนต่างชาติคนอังกฤษเอ้ยคนอังกฤษก็ไม่ใช่ญี่ปุ่นเยอะนะเราก็คุยกับเขาได้แบบนี้เนาะเราพูดเขาได้เลยเนาะ Hello everybody
สวัสดีทุกคน
คุณมาเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นคุณสบายดีไหมครับคุณต้องการให้ผมช่วยอะไรหรือเปล่าครับ
Are you alright in Japan? Do you need my help?
คุณมาเที่ยวญี่ปุ่นคุณสบายดีไหมครับ
You came to Japan. How are you?
ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือแจ้งผมได้เลยนะครับผมมีเพื่อนชาวญี่ปุ่นเยอะแยะเลย
If you need help, please let me know. I have many Japanese friends.
Thank you very much my friend.
ขอบคุณมากเพื่อนของฉัน
นี่นะฮะก็คือใช้งานง่ายแบบนี้เลยนะแค่กดแล้วก็พูดนะฮะก็จะสามารถแปลได้เลยนะของแท้ของดีต้องแอด Wisoodkrub เท่านั้นนะครับกับเครื่องแปลภาษาเยอะนะฮะรับให้1 ปีเต็มครับผมครับสนใจทักเข้ามาได้เนาะ มีทุกช่องทางการขายเลยนะจะแอปดำแอปเขียวแอปฟ้าแอปม่วงได้หมดเลยนะครับของแท้ของดีต้องแอด Wisoodkrub ครับผมระวังของเลียนแบบด้วยนะครับกับโอ้ Japan บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ